สวัสดีตอนเช้าก่อนนะครับ ก่อนที่เกมจะปิดนะวันนี้ต้องมาเล่นสัก ตาสองตาก่อนนะครับ ไปทางซ้ายครับแน่นอนจริงๆในวันนี้ไม่มีพลาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อะไรอ่ะ ไปแล้ว shooting แล้วโอ้โห ไปครับ เติมได้100ทองแล้วเปล่า เฮ้ยอีกงานเดียวเราจะได้100ทอง ชนะแมตช์ using PVP ชนะแมตช์โดยใช้3ผู้เล่นจาก AC มิลาน ชนะแมตช์ โดยใช้3ผู้เล่นจาก AC มิลาน vs AI แมตช์ AI แมตช์ AI แมตช์ เอาอะไรดี ทุกคนคิดว่าผมควรเอาอันไหนดี English Cup แล้วกัน3ผู้เล่นจาก AC มิลานครับเดี๋ยวดูฟีเจอร์กันAC มิลานอยู่ไหนวะ AC มิลานนี่ CDR โอเค โอเค ได้พี่ ได้ที่เสนอผมก็สนองครับมาดิ โอเคต่อให้แล้วกัน ไป โอ้ไม่เอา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 เรา legend ครับ ไปครับเรา legend อย่างเดียว เราไม่เอาหรอกซูเปอร์สตาร์จอกเลยนะครับ ใส่ชุดเต็มยศหน่อยครับเช้านี้ เจอกับแมนยูนะ แมนยู มาครับ โรดี้ ตักข้ามมาครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ มาคัดแรดฟืด มาคัดแรดฟืดมาครับจี้มา งงครับ แรดฟืด ไปทางไหนมันได้หรือเปล่าโอ้โหโดนแซะเป็นยังไงครับ มาครับโอ้โหได้บอลดีมากบาซ่าโอ้โหใครครับเนี่ย โอ้โหดูครับดูการไล่บอลครับ ไล่บอลสูงไปอันตรายครับเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับเขาขึ้นมาเหมือนกัน มาครับโอ้โห ว้าแล้วโอ้ ชิวๆชิวๆทักๆไม่มีอะไรมากครับจังหวะนี้ โอ้โหเชียวๆทักๆกันครับ มาครับ โทนี่ดำ โอ้เล่นกัน1-2จังหวะนี้หมาครับเนม่า เล่นกัน1-2ได้ไหมไม่ได้ครับ เลเจนด์นี่มันก็ตึงเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน เราอาจต้องเปลี่ยนเอปเป้เข้ามานะครับเพราะว่าเราต้องใช้ความไว ครับมาครับเป็นบอลของมาคาแรดฟืดแรดฟืดเลี้ยงมาแรดฟืดโอ้โหโยกมาอย่างสวยจังหวะนี้มีเวลามีพื้นที่ไม่โอ้โห super save ของ ใครวะสไตเกนหรือนอยเออร์นะครับผมมาลงไม่แน่ใจ โอ้ยจังหวะนี้พลิกไม่ได้ครับ ฮูเอียนอันวาเรส จังหวะนี้ หลุดหรือเปล่าฮอยลุนซอสโอ้ยฮอยลุนส่องไกลๆครับจังหวะนี้ เป็น บอลอันตรายอยู่นะครับหน่อยเออ ดานี่กับบาคาร มันไปไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหจ่ายยังติดครับ มาครับ กับบาคาร เล่นกัน1-2กับ ใครวะเนี่ย ตัวไอซีมิลานผมไม่รู้จักเลย ไปครับโอ้โหโดนดักกลางสนามแบบนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะ ครับไปครับ มาครับอันบาเลส โอ้โห สับไกลไม่ได้อันบาเลสโดนเบียดข้างหลังอยู่ครับ โอ้โหต้องบอกว่า เอาเรื่องนะครับเลเจนด์แมนยูนะวันนี้ มาครับโอ้โหเนม่าไปแซะไม่ได้นะครับ อิเนสตา จ่ายเนม่าไม่ผ่านครับ โทนี่อดัม โทนี่อดัมโอ้โห โอ้โหสับหลอกสับเลี้ยงโคตรโคตรดีครับมาครับ มาเลยครับโอ้โห ไม่ไหวครับ เราต้องเอาเอ็มบัปเป้เข้าแล้วทุกคนถ้าไม่เอาเข้าคือ สกอร์ไม่ขึ้นแน่นอนครับ มีแต่เอ็มบัปเป้นั้นนะครับที่จะกำราบความ
Substitution for Barcelona,
เลวร้ายของแมนยูไปได้นะครับทุกคน
number 20.
เราต้องเอาเอ็มบัปเป้
Coming on the field is
เข้ามาถล่มให้เละแล้ว
number 7, Mbappe.
บัส มาครับ โทนี่อดัม อิเนสตาโอ้โหพลิกโคตรสวยจังหวะนี้อิเนสตามาแล้วครับเดี๋ยวเมสซี่ไปไม่ได้เหมือนกันครับ แน่นมากครับ เมสซี่โอ้โห เมสซี่ใจยังติดนะครับ มาครับ เขาจะแทงหรือเปล่า ผมว่าเขาแทงแน่นอนครับ ไปครับดักไว้ครับคุมโซนไว้ก่อน โอ้นี่ครับ
There will be 1 minute added time.
เอาละครับบทครึ่งแรกครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ โอ้โหโอกาสจริงของทีมผมแม่งสูตรเลย ไปครับ ไปต่อในครึ่งหลังครับทุกคน โอ้โหมาครับและฝืดโดนมาแล้วครับ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โอ้โหอ้าวชนกันเองอีกไอ้บ้าเอ้ยบอลกำลังหมุนมา โทนี่อดัม กรรมการดักได้ นี่ไง1-2ไม่มีตัวก็ไปไม่ได้ครับ มาครับ จ่ายให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ครับโอ้เบียดไม่อยู่ครับอะไรครับเนี่ย เอ็มบัปเป้เบียดไม่อยู่เฉยแล้วครับ ไล่บอลไปครับเมสซี่ ไอสัตว์ไล่บอลนี่เนย์ม่า นี่มา ครับมาครับ มาละมาละมึงมาละโอ้ยต่อบอลกันสวยมากเลเจนด์แมนยู เป้าหมายของผมคือการเอาชนะนะวันนี้ โอ้โหพี่ทำอะไรเนี่ยพี่ ครับโอ้โห เกือบ
The attendance for this match was 72,306.
ไฟเออร์แม่ง เกือบคุมไม่ทัน โอ้โหมันเสียสมดุลมากครับ มันต้องหาตัวเปลี่ยนเกม โอ้เหมือนกับ โอ้เอาครับพี่เอาหน่อยพี่เอาหน่อยฮอยลุนจะเอาแล้วพี่ โอ้โหเกือบแล้ว จ่ายให้กับเปเป้โอ้โหบอลไม่ถึงเปเป้ มาแล้วครับเมสซี่จังหวะจงชิงจังหวะเผลอโอ้โห เรียบร้อยครับไม่เหลือครับ โอ้โห เป็นจังหวะพลาดของแมนยูนะครับ ยิงแค่ครั้งเดียวครับในเกมเป็นประตูนะครับโอ้โห เป็นเกมที่อึดอัดอัดอั้นเหมือนกันนะครับเกมนี้ มาดูครับช้าครับเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้
After 72 minutes
เห็นแต่ไฮไลท์นะดูดีใจครับเมสซี่
number 10, Lionel Messi.
ร่างอายุ 18 19นะครับ
Lionel Messi.
ดูครับช้าครับเป็นจังหวะที่ปั๊ปเป้นะครับ
Lionel Messi.
เป็นยุยจ่ายพลาดแหละโอ้โหแล้วก็เมสซี่ซัดจ่อจ่อล่อไม่เหลือครับโอ้นาน่าบอกมึงทำเฮียอะไรกันเนี่ยโอ้โหดูครับ จ่ายบอลให้กับปั๊ปเป้แบบนี้นะครับปั๊ปเป้ถวายฮะนะเมสซี่มองแล้วก็ปั่นเบาๆครับโอ้โห โอนาน่าไม่ต้องห่วงครับตรงเป็นตรงนะครับ นายทวารคนนี้
Substitution.
มาครับ เอ็มบัปเป้ 1-2กันครับเมสซี่โอ้โหเมสซี่แหวกสวยจังหวะนี้มาหลุดตุดตุดกดยิงไม่ยิงนะครับพี่ โอ้โห กดยิงไม่ยิงครับทุกคน มาครับ ไปไม่ได้ก็คืนครับ ไม่ได้ก็คืนไอ้มึงคืนแบบนี้ได้ไงไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้ย ดีนะอดัม เคลียร์มาได้ครับ จ่ายไปจังหวะนี้เห็นหมาแล้วครับอีเนสตา โอ้โห เนย์ม่าโอ้โหจะโชว์ skill จะโชว์เหนือแต่ลืมเติมบัตรทูครับทุกคน โอ้โหนาทีที่85มาครับ อันนี้สับหลอกเอาสับหลอกสับโยกโยกโยกหลอกหลอกเอา บูโดเปิดมาจังหวะนี้มีลุ้น หรือเปล่าไม่รู้นะ
Substitutions taking place.
มาครับ เปิดท่ามาจังหวะนี้กรรมการโอ้กรรมการ เสียบอล
Two added minutes has been indicated.
กรรมการ และฝืด เอายกมาจังหวะนี้ไม่โอ้โห เกือบอายยังมีเทลสองโรดี้โอ้โหเสียวจังหวะเสียวเสียวท้ายเกมครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยนายโอ้โหนี่ครับ น้อยกว่าแต่ใช้โอกาสได้คุ้มเหมือนกันนะบาร์เซโล นาวันนี้เป็นเลียโนเมสซี่ที่
I'd like to draw your attention to the screen for our information.
ได้ Man of the Match ไปนะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมทำได้สวยนะครับวันนี้ โอ้โหต้องบอกว่ามารับภารกิจของเราสำเร็จแล้วครับ วันนี้ เหลืออีกหนึ่งภารกิจคือการเล่นกับผู้เล่นอื่นเราก็จะ สำเร็จภารกิจ100ทองแล้วเอาเงินไปสุ่ม นี่ทุกคน นี่ เห็นไหมครับนี่ อีกครั้งเดียวเราจะสำเร็จละ ไปต่ออีกหนึ่งแมตช์ครับทุกคน เดี๋ยวเวลา7วัน ไปครับ ต้องใส่เสื้อให้เต็มยศเต็มระบบหน่อย อู้ชุดขาวนี่อย่างชอบอะครับเหมือนทีม แถวกรุงมาดริดอะ สีขาวที่แบบ อยากถล่มอะไรประมาณนี้
Hello, everybody, and welcome to today's match.
มาครับ โรนัลนี่ผมเจอแล้ววะ ตัวนักเตะอ่านไม่ค่อยออกเลยวะโรดี้ไปครับ มา ครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้อดัมโอ้โหเคลียร์ได้โรดี้แตะสวยจังหวะนี้โอ้โหแล้วมึงไปยืนอะไรตรงนั้นนะเพื่อน โอ้โหมาครับจังหวะนี้นีม่า หักกลับมาหูยอนาวาเรสหลุดครับ หูยอนาวาเรสโอ้โห ใจร้อนครับ รีบยิงไปแทนที่จะหักหลบก่อน กลับมาคาน นีม่า มาครับ 1-2กันจังหวะนี้มีสวยๆครับโอ้โหยกข้ามมาจังหวะนี้ เตโอเฮอร์นันเดสครับ ไปไม่ได้ก็คืนครับ ต่อชิงกันสวยๆจังหวะนี้โอ้โห ต้องบอกว่าน่ากลัวเหมือนกันครับ ยกข้ามมา โอ้โหแล้วมึงไปจ่ายอะไรตรงนั้น มาครับ โอ้โหเสียแล้วครับ อิเนซ่าไล่บอลไปครับ เปิดมาทะลุทะลวงมาโอ้โห เตโอโอ้โหเตโอโดนโยกเตโอโดนโยกเปิดมาอัพโอ้โห กลับมาเคลียร์ทิ้งเอาชัวร์ครับจังหวะนี้ โอ้โหบีบอลไหมครับ โอ้โหแล้วไอ้นั่นมึงไม่บี้ให้สุดเหรอเมื่อกี้ ไอ้ กูปวดหัวเลย กูจะปวดหัวกับมึงจริงๆแต่ละตัว ไอ้เนี่ยไล่บอลไม่สุดไปกี้ ไอ้สัตว์จ่ายเสียอีกอ่ะเอาดิ แม่งเนี่ยกูแม่งจริงทิ้งแม่งเลย มาครับ เตโอเตโอเตโอ มาครับโอ้โหเคลียร์ไปอิเนสตาแล้วก็ บอลก็ขยันมาที่ไอ้นี่จังเลยนะไม่เข้าใจเหมือนกันครับมาครับเลี้ยงพาบอลขึ้นมา พาบอลขึ้นมา ไม่มีตัวแล้วครับ หมุนกลับมาก่อน เนม่า เนม่า เนม่าโอ้โหมึงโยกเพื่อ เนม่า เนม่าเปิดเข้ามาจังหวะนี้มีใครหรือเปล่าอิเนสตาได้ไหม โรดี้ ไม่ได้นะวันนี้ ต้องเปลี่ยนเอ็มบัปเป้เข้าแล้วทุกคนเหมือนแมตช์เมื่อกี้ ถ้าเปลี่ยนไม่เข้านี่คือ ถ้าไม่เปลี่ยนคือมันไม่ได้ครับ นี่มาโยก ถ้าไม่เปลี่ยนคือแม่งทำอะไรเขาไม่ได้ ต้องยอมรับว่านาทีนี้แม่งไม่ กองหน้าที่แบบไวไวสุดๆมันจะมีแต่เอ็มบัปเป้แค่นั้นแหละครับ
And just a quick reminder today to please drink responsibly. Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
รู้สึกเหมือนเล่นกับในแท็บเล็ตกับ
Thank you very much for your cooperation.
มือถือมันคนละแบบ
Substitution.
ไอแท็บเล็ตมันเหมือนจะช้าๆอย่างเงี้ย นะครับ เนซ่าไล่บอลไป มาครับโอ้โหเห็นไหมครับเอ็มบัปเป้ทำงานแล้วครับ อิเนสตา เมสซี่ มาครับ โอ้โห ไปครับ โทนี่อดัม อิเนสตา บัปเป้ มาครับ โอ้โหจ่ายจังหวะนี้มีลุ้นหรือเปล่า มีก็ต้องมีครับ มาครับโอ้โหฟาวเฉย โรดี้ฟาวเฉยครับ กาบาคารดัก
The attendance for this match was 71,550.
ได้จังหวะนี้แทงมาสวยๆเอ็มบัปเป้เห็นเนย์ม่าจังหวะนี้โอ้โหเนย์ม่าไม่ถึงนะครับ โอ้โหมองแล้วจ่ายไม่ถึงจริงครับ โรดี้แทงมาเอ็มบัปเป้มองเห็นเมสซี่เมสซี่หลุดมา เมสซี่เอาแล้วครับโอ้โหชนเสาครับ โอ้โหเลียวเนลเมสซี่ครับโอกาสทอง ของบาร์ เซโลนา
Substitution on the field,
ไอ้สัตว์
number 9. Coming on to replace him is number 20.
มาครับ โอ้โหชนเสาเฉยเลย พลาดเฉยเลยครับทุกคน มาครับโอ้โหโดนเบียดโดนบี้ โดนบี้โดนเบียดครับ
Substitution on the field, number 25. Coming on the field is number 41.
เมสซี่ 1-2กัน จ่ายมาจังหวะนี้นี่มาก โอ้โหแล้วก็ขยันนะ ในบ้านนี้แม่งขยันอีก อิเนซ่า ไตโอโอ้โหพลิกบอลมาโคตรสวยจังหวะนี้ไตโอดักได้ เล่นกัน 1-2 เอ็มบัปเป้ยิงเบียดเสียดมาได้จังหวะนี้โอ้โหไตโออดัมโอ้โห มึงมีตีแล้วไหนบ้า มึงติด คัดตัวผ่านได้ไงเนี่ยแค่นี้แม่งยังยิงไม่เข้ากรอบ มึงคัดตัวผ่านได้ไงเนี่ยครับหน่อยดิ โอ้โหแม่งโอกาสจ่อๆแม่งเล่นยิงแบบไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับ มาเอ็มบัปเป้ โอ้โห ต้องชมเอ็มบัปเป้เหมือนกันครับ ตั้งแต่เอ็มบัปเป้ลงมาคือมีผลต่อแดนหน้ามากครับ ไอ้นี่ มาครับโอ้โห กูอยากจะบ้าตาย จะอัพมันแม่งก็เสียดายครับทุกคน อัพมัน แม่งเสียดายเลย
Two added minutes has been indicated.
มาครับโอ้โหมายังมีลุ้นอยู่ ยังมีลุ้นอยู่ โอ้ย ตายตายตายแบบนี้เจ๊งเจ๊งเจ๊ง เจ๊งเลยแบบนี้ โอ้ย โอ้ยทำได้ดีครับตั้งแต่เอ็มบัปเป้ลง
Hello, attendees.
มา
This is a lost children's announcement. With the father of a boy in a
ไปครับ เดี๋ยววันนี้พอก่อนเนาะ เดี๋ยวเซิร์ฟจะปิด ครับ